สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปัญหารุมเร้า มีแต่ความมืดมน โดยพระไพศาลวิสาโล คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเรื่องราวปุจฉาวิสัชนาในเรื่องของปัญหารุมเร้าทั้งการเงิน พ่อแม่เจ็บป่วย มองไปทางไหนมีแต่ความมืดมนนะคะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks มาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ปุจฉากราบนมัสการหลวงพ่อ ลูกเป็นลูกคนเดียว ทำงานอยู่ต่างจังหวัด ลูกกลับไปหาและให้เงินพ่อกับแม่ทุกเดือน พร้อมทั้งสร้างบ้าน และมีหนี้อยู่หนึ่งก้อนที่เกิดจากบ้านใหม่ พ่อกับแม่มีลูก ตอนเมื่อท่านทั้งสองแก่ตัวแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อ แปดสิบสาม แม่ เจ็ดสิบเก้า แม่เป็นคนขี้โรค และป่วยกระสอบกระแสะตั้งแต่แต่งงานกับพ่อ จนถึงเดี๋ยวนี้ เป็นทั้งโรคประสาทที่เกิดจากความเครียด กระดูกพรุน ความดันสูง และพ่อเป็นคนดีมาก ดูแลและไม่เคยทอดทิ้งแม่ เป็นรักแท้ที่หาได้ยากยิ่ง ปีที่แล้วเมื่อต้นปี แม่หมดสติ ไปโรงพยาบาล และพบว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ และได้ยามารักษาตัวที่บ้านค่ะ และกลางปี แม่ขาหักเดินไม่ได้ ลูกก็ได้แต่ทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และปีนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมา แม่นอนอยู่และกระดูกสันหลังลั่น ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ สันนิษฐานว่ากระดูกสันหลังร้าว อันเนื่องมาจากการไม่ได้เคลื่อนไหวตอนขาหัก ได้แต่นั่งรถเข็น และกระดูกพรุน เพราะทานยามาเยอะตลอดชีวิตของแม่นั่นเอง ลูกไม่รู้จะทำยังไง อยากเอาแม่ไปรักษา แต่แม่เจ็บปวดไปทั้งตัว ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีก ก็เลยตัดสินใจไม่ทำอะไรต่อ เพราะสงสารแม่ ให้แม่อยู่กับบ้าน และจ้างน้องที่บ้านช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมเป็นเวลา และเช็ดตัวให้แต่ละวัน และพ่อเป็นคนทำกับข้าวป้อนข้าวแม่ ลูกทุกข์ใจเพราะต้องกลับมาทำงาน ไม่ได้อยู่ดูแล ค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะค่าผ้าอ้อม ค่าคนดูแลต่างๆ และมีหนี้สิน ไม่สามารถลาออกจากงานได้ ใจหนึ่งลูกอยากสละทุกสิ่งอย่าง อยากลาออกจากงาน และได้เงินมาก้อนหนึ่ง ซึ่งพอสำหรับใช้หนี้ และใช้ได้อีกประมาณหนึ่งปีเท่านั้น ช่วงเวลาที่ลูกได้กลับไปดูแลนั้น แม่ก็ดื้อ เอาแต่ใจ และพ่อก็เป็นคนที่คอยตามใจแม่ เลยต้องกระทบกระทั่งเสียงดัง ลูกเองก็มาเสียใจทีหลังทุกครั้ง และลูกเองก็เครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ สงสารแม่ที่เจ็บปวด สงสารพ่อที่ดูแล สงสารตัวเองที่ไม่มีปัญญาทำดีได้กว่านี้ โทษตัวเอง โกรธเกลียดชีวิตตัวเองที่ลำบากมาตลอด ทำงานยังไงก็ไม่มีเงินเก็บ มีแต่ภาระ ไม่มีบ้านให้พาพ่อกับแม่มาอยู่ด้วย โกรธที่แม่ป่วยมาตลอด แล้วทำพ่อและตัวลูกเองทุกข์ใจ และลำบากกันมาตลอด กังวลกับค่าใช้จ่ายสารพัด ซึ่งยอมรับค่ะว่าไม่พอใช้ รายได้มาจากลูกคนเดียวเท่านั้น แต่ลูกก็จะต้องอดทน แม้อดอดอยากอยากก็ยอม สารพัดอารมณ์เลยค่ะตอนนี้ กลัวคนดูแลทนกับสิ่งที่แม่เป็นไม่ได้ กลัวพ่อมาเจ็บป่วยอีกคน ซึ่งตอนนี้พ่อก็ไม่แข็งแรง ทั้งเป็นหัวใจ เบาหวาน ความดัน ลูกควรจะทำยังไงดี กลับไปบ้านก็ไม่มีงานทำ อายุเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ สามสิบเก้า จะสี่สิบ จะกลับไปเป็นเกษตรกรก็ไม่เคยทำมาก่อน หลวงพ่อคะ ลูกควรจะทำอย่างไรกับชีวิตดี มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดมน ลูกขอทางสว่างให้ลูกด้วยเจ้าค่ะ วิสัชนาโดยพระไพศาลวิสาโล ตามที่คุณเล่ามานั้น ไม่ว่าทางไหนก็ไม่ใช่ทางที่มืดมนเลย เป็นทางที่มีแสงสว่างทั้งนั้น เป็นแต่มันสว่างไม่พอในความเห็นของคุณ ทุกอย่างที่อยู่ในใจคุณนั้น มีประโยชน์ และเป็นทางออกสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันของครอบครัวคุณได้ทั้งนั้น คือมีข้อดี แต่ก็มีข้อเสียในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่ทางที่สมบูรณ์พร้อม แต่ควรยอมรับความจริงว่า ทางที่สมบูรณ์พร้อม ดีไปหมดไม่มีเสียเลยนั้น ตอนนี้ไม่มีอยู่ หรืออย่างน้อยก็ยังหาไม่เจอ ดังนั้นจึงมีทางเลือกแค่สองทางตอนนี้ ไม่ว่าเลือกทางไหน ก็ล้วนแต่ส่งผลดีต่อคุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้น ไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเพื่อหาเงินส่งไปให้ที่บ้าน หรือกลับไปบ้านเพื่อช่วยดูแลพ่อแม่ด้วยตัวเอง ข้อสำคัญอยู่ที่การวางใจ นั่นคือ ยอมรับข้อเสียหรือความไม่สมบูรณ์ของทุกหนทางที่เลือก ถ้าอยู่ต่างจังหวัดหาเงินส่งไปให้ที่บ้าน ก็ต้องทำใจที่ไม่ได้ช่วยดูแลคุณแม่และคุณพ่อด้วยตัวเอง แต่ถ้ากลับไปบ้านก็ต้องทำใจว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งจะติดขัดเรื่องเงิน เว้นแต่ว่าคุณแม่จากไปก่อน หากคุณไม่ได้ช่วยดูแลบุพการีด้วยตัวเอง ก็อย่ารู้สึกผิด เพราะทำเต็มที่แล้วด้วยการทำงานส่งเงินไปให้ อย่างไรก็ตาม แม้จะอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็สามารถไปดูแลคุณแม่ได้ในช่วงวันหยุด ถือว่าเป็นการช่วยผ่อนเบาภาระของคุณพ่อ ให้ท่านและคนดูแลที่จ้างมาได้พักบ้าง เพราะการพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญ ส่วนอารมณ์ของคุณแม่นั้น ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำใจยอมรับให้ได้ พยายามเข้าใจท่าน เพราะหากเราตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับท่าน ก็อาจทำอย่างนั้นเหมือนกัน ระหว่างที่คุณมาดูแลท่านชั่วคราว ก็ควรทำใจอดกลั้นต่ออารมณ์ของคุณแม่ การที่คุณทำใจสงบ อดทน จะช่วยท่านได้ไม่น้อย การดูแลจิตใจนั้นสำคัญไม่น้อยกว่าการดูแลร่างกาย และคุณสามารถดูแลท่านได้ด้วยการดูแลใจตัวเอง ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะย้อนกลับไปอดีต แล้วตำหนิตัวเองว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้น หรือน่าจะทำอย่างนี้ อดีตผ่านไปแล้ว จะเอามาทำร้ายตัวเองทำไม และจะว่าไปที่ผ่านมาก็ทำเต็มที่แล้ว แต่คนเราทุกคนมีข้อจำกัดทั้งนั้น ไม่สามารถทำสิ่งที่สมบูรณ์พร้อมได้ สำหรับคุณพ่อนั้น หากไม่สามารถไปช่วยแบ่งเบาภาระของท่านได้เพราะติดงาน ก็ช่วยท่านได้ด้วยการโทรศัพท์ไปให้กำลังใจท่าน เล่าเรื่องดีๆของเราให้ท่านฟัง ท่านจะมีความสุข หากได้ฟังเรื่องราวเหล่านั้นจากตัวคุณเอง อาตมาขอให้กำลังใจ และเชื่อว่าไม่ว่าตัดสินใจทางไหน ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณและทุกคนในครอบครัว เอาละค่ะ และนี่ก็คือโอวาทจากพระไพศาลวิสาโลนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้ร่วมรับชมคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ